ทำยังไงขยะเหล่านี้มันจะจัดระเบียบได้ แยกขยะได้นะ ถ้าขยะก็ทิ้งไม่ได้ขุดไม่ได้ทำโรงงานไม่ได้ แล้วจะไปทิ้งที่ไหนสะสมวันละสามร้อยตัน สามพันตันไปเรื่อยๆ ไม่ได้
สวัสดีค่ะ เนื่องจากโรงเรียนเทศบาล ห้า เด่นห้า ของเรามีปัญหาในเรื่องของขยะที่มีปริมาณที่มากและส่งกลิ่นเน่าเหม็น ซึ่งเป็นมลพิษทางอากาศ ดังนั้นพวกเราจึงได้จัดทำโครงการ Zero Waste School ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยในการจัดการขยะภายในโรงเรียน และได้นำหลักของ ห้า อาร์ เข้ามาช่วยในการจัดการค่ะ
ทางโรงเรียนเราจึงได้จัดตั้งฐานการเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาและลดปัญหาของขยะค่ะ
ดังนั้นแกนนำเยาวชนสร้างชาติจึงเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน Zero Waste School ให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปครับ
สำหรับนโยบายในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลห้าเด่นห้าของเรานะคะ เราให้ถือว่านักเรียนทุกคนคือคนสำคัญในนักเรียนเรามีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เขามีเหตุผลในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นว่าชัดก็ณตอนนี้คือเด็กกล้าที่จะคิดกล้าทำและก็เป็นเด็กที่กล้านำเสนออย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ถังขยะมหัศจรรย์ที่พวกเราประดิษฐ์ขึ้นมามีหลักการการทำงานดังนี้
Smart Charge เป็นถังขยะที่มีเซ็นเซอร์ ในการตรวจจับวัดระยะทำให้มอเตอร์ทำการเปิดปิดถังขยะ เพื่อความสะดวกในการทิ้งขยะ เมื่อขยะเต็มถัง มอเตอร์จะควบคุมไม่ให้เปิดถังขยะ เพื่อลดปัญหาขยะล้นถัง และจะส่งสัญญาณไปยังโทรศัพท์มือถือของพนักงานเก็บขยะให้มาเก็บขยะในถังที่เต็มอยู่
จากการดำเนินการโครงการ Zero Waste School ทำให้ปริมาณขยะภายในโรงเรียนลดลง และยังเพิ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ อีกมากมาย
และที่สำคัญที่สุดคือปลูกฝังการคัดแยกขยะให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียน และสามารถขยายผลลงไปสู่ชุมชนและสังคมอีกด้วยค่ะ เยาวชนสร้างชาติ เยาวชน สร้างชาติ